สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิรา แก้วเขียว ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดชัยมังคลารามค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการใช้เกมเป็นฐานในการพัฒนาทักษะการเขียนคำควบกล้ำแท้ของนักเรียนชั้นป.2 แล้ว พบว่านักเรียนมีพัฒนาการและทักษะในการเขียนคำควบกล้ำที่ดีขึ้นค่ะ โดยนักเรียนสามารถเขียนและนำคำควบกล้ำไปใช้ในการแต่งประโยคเขียนเรื่องจากภาพได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นักเรียนยังสามารถนำนิทานที่นักเรียนแต่งในเรื่องของคำควบกล้ำเนี่ยค่ะ ไปถ่ายทอดให้กับน้องๆ โดยนักเรียนมาเล่าให้กับคุณครูฟัง เล่านิทานให้กับเพื่อนๆฟัง และก็นำนิทานเนี่ยค่ะ ไปนำเสนอให้กับน้องๆป.1 ฟังด้วยค่ะ และเมื่อนำมาพิจารณาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของผู้เรียนตามตัวชี้วัดแล้ว พบว่าผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามรายละเอียดดังตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 ผลงานหรือผลปฏิบัติการเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ของครู ในการจัดทำกิจกรรมครั้งนี้ จะพบว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเป็นไปตามเป้าหมายของการเรียนรู้ที่ระบุไว้ในแผนการเรียนรู้อย่างชัดเจน ผู้เรียนมีการพัฒนาทักษะทางด้านการเขียนคำควบกล้ำแท้ที่ดีมากขึ้น เนื่องจากการใช้กิจกรรมเกมเป็นฐาน มีรูปแบบที่เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียนค่ะ โดยเน้นการที่ผู้เรียนได้กระทำจริงแบบ learning by doing แล้วก็ยังเป็นและรูปแบบเกมที่คุณครูเลือกใช้อะค่ะ มันไม่ยากเกินไป ไม่ง่ายเกินไป เหมาะสมกับวัย ทำให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะ ไม่รู้สึกกดดันขณะที่เล่นเกม แล้วก็ผู้เรียนเนี่ยก็เกิดความท้าทายและความสนุกสนานในการเล่นเกมอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวชี้วัดที่ 2 ค่ะ ผลงานหรือผลปฏิบัติการสะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาขั้นพื้นฐานตามวัยและลักษณะของผู้เรียน ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ นักเรียนทุกคนได้พัฒนาทักษะการเขียนควบกล้ำแท้ โดยผ่านกิจกรรมเกม และยังได้มีโอกาสนำเสนอหน้าห้องเรียนผ่านเกมแต่งนิทานที่นักเรียนนำคำควบกล้ำมาแต่งอะค่ะ โดยการที่นักเรียนเนี่ยแต่งนิทานเอง นักเรียนจะต้องมีการวางแผนการเลือกใช้คำตามความเหมาะสม เพราะรูปภาพที่คุณครูให้ คุณครูจะสุ่มให้ในแต่ละกลุ่มจะได้รูปภาพไม่เหมือนกัน ดังนั้นในแต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะ จะต้องนำคำมาแต่งให้สอดคล้องกับรูปภาพด้วย โดยนักเรียนจะไม่ใช่แค่จำคำหรือว่าเอาคำตามแบบที่ครูเล่าในนิทานเรื่องกระต่ายกับหนู อย่างเดียวไม่ได้ จะนำคำเดิมมาใช้ไม่ได้ แต่คำที่ใช้ต้องสอดคล้องกับรูปภาพทำให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะเกิดกระบวนการคิด เกิด สร้างเรื่องราวของตนเอง กลายเป็นเรื่องราวใหม่ที่น่าสนใจและก็ไม่ซ้ำกับครูและเพื่อนด้วยค่ะ สำหรับตัวชี้วัดที่ 3 นะคะ ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ ในกิจกรรมการเรียนรู้ผู้เรียนต้องเล่นเกมแต่งนิทานคำควบกล้ำแท้ จากภาพที่นักเรียนได้แตกต่างกันทำให้ผู้เรียนเนี่ยต้องเลือกคำให้เหมาะสม ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ แล้วก็ต้องคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลว่ามันสอดคล้องกับรูปภาพหรือเนื้อหาที่เราต้องการนำเสนอไหม ควรจะเริ่มดำเนินการดำเนินเรื่องอย่างไร แล้วก็นำคำควบกล้ำเนี่ยค่ะมาใช้ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้รับแต้มที่มากที่สุดเนี่ยเพื่อที่จะได้รับแต้มที่มากขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะไม่ใช่แค่ เกมแต่งนิทานคำควบกล้ำแท้ใบงานการเขียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโจรสลัดอะค่ะที่เป็นรูปภาพ นักเรียนก็ต้องมีการเลือกคำให้สอดคล้องกับภาพเช่นกัน โดยใบงานจะเป็นใบงานเดี่ยว นักเรียนจะต้องไปทำด้วยตัวของนักเรียนเอง โดยการเลือกคำแล้วก็นำมาสร้างเป็นนิทานที่นักเรียนอยากนำเสนอ นักเรียนจึงต้องมีความคิด สร้างสรรค์แล้วก็คิดคำที่แปลกใหม่ แต่ยังสอดคล้องกับเรื่องราว ส่งผลให้นักเรียนเนี่ยค่ะ เกิดความสนุก อยากเล่าเรื่อง เกิดจินตนาการ เกิดการคิดวิเคราะห์ แล้วก็มีความท้าทายที่อยากทำเรื่องแปลกๆ หรือว่าอยากจะมานำเสนอนิทานของตัวเองให้กับคุณครู แล้วก็เพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันค่ะทำให้นักเรียนเนี่ยทุกคนได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงจากกิจกรรมนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 4 นะคะ ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงบูรณาการทักษะในการทำงาน ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน ในกิจกรรมตลอดทั้งคาบเรียน ผู้สอนมีการกำหนดเงื่อนไขกำหนดช่วงเวลาในการเล่นเกม ในการทำกิจกรรมอย่างชัดเจน เพื่อให้นักเรียนเนี่ยค่ะ ในแต่ละกลุ่มในแต่ละคนสามารถบริหารจัดการเวลาจัดการกิจกรรมได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมกลุ่มทำให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะเกิดทักษะในการสื่อสาร เกิดภาวะผู้นำผู้ตาม เพื่อปรึกษาหรือหาแนวทางในการนำเสนอความคิด อภิปรายประเด็นที่เกิดขึ้นร่วมกัน ทำให้ได้เห็นถึงการทำงานร่วมกัน ระหว่างกลุ่ม หรือในแต่ละกลุ่มการทำงานร่วมกันของเพื่อน ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ จะเป็นเกมที่เน้นถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ไม่ได้ยาก ที่จะเน้นแค่การแต่งประโยค แต่แท้ที่จริงแล้วค่ะ ผู้เรียนยังได้เป็นการฝึกการเขียนประโยคนั้นจะทำให้ผู้เรียนมีระบบการคิดที่ดีขึ้น เพราะนอกจากผู้เรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วยังสามารถนำมาเขียนได้ถูกต้องตามหลักของภาษาไทยด้วยค่ะ และนี่ค่ะก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยการใช้เกมเป็นฐาน Game-based learning เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนคำควบกล้ำแท้ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ขอบคุณค่ะ